โอเคฮะก็สวัสดีทุกคนเลยนะวันนี้ก็อยู่ใน map Basically FNF Remix นะฮะ วันนี้ครับผมจะมาทำอะไรสนุกๆกันนะฮะโอเคฮะอยากรู้ว่าเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวไปดูกันเลยครับนี่ฮะ วงล้อมหาปลัยกันนะครับวันนี้ก็ผมก็ได้เอามาจาก mod เอ่ออนิพัฒน์ Channel นะเออต้องขอบคุณเครดิตด้วยนะผมอยากลองดูนะครับ อันนี้ผมจะมาเล่นแบบ Roblox นะฮะโอเค ขี้เกียจหา mod มาโหลดนะมันเสียเวลานะครับอันนี้ต้องเปลี่ยนเป็นเลขสองดีกว่าโอเค นะครับ วันนี้นะครับก็คืออันนี้คือจำนวน mod นะฮะ mod ใน FNF Remix นะฮะว่าจะเล่นกี่ mod นะฮะ แล้วก็นี่คือจำนวน mod นะฮะ mod เยอะมากนะที่ list มานี่คือ mod ที่รู้จักนะ mod ที่เรารู้จักกันนะฮะแล้วก็จำนวนเพลงนะฮะว่าจะเล่นกี่เพลงนะฮะ โอเค นะฮะมาเริ่มจำนวน mod กันก่อนเลยนะครับ ขอเอา mod เดียวพอ คลิปสั้นๆก็ได้ mod เดียวเพลงเดียว mod ง่ายๆ FNF หลักก็ได้ เอาวะ mod เดียวสบายกูแล้วตอนนี้ ชิลแล้วตอนนี้โอเคไม่ต้องลบออกนะฮะ โอเคผลคือหนึ่งนะฮะโอเค ต่อไปครับ FNF mod จะเล่น mod อะไร ใน part นี้มีแค่ mod เดียวสบายครับหมดเลยบอกเลยสบาย ฮิตซิงเกิลโอ้ยซิลลี่บิลลี่โอ้ซิลลี่บิลลี่อีกแล้ว <coughs> เอาเชี่ยต้องลบออกนะลืมไป โอเคซิลลี่บิลลี่นะฮะ จำนวนเพลง เพลงเดียวพอ ถ้าเล่นเพลงเดียวนี่กูรู้ว่าเพลงเพลงอะไร เอาเพลงเดียวคลิปนี้เล่นเพลงเดียวเหรอ โอ้ยเอาวะคลิปนี้เล่นเพลงเดียวครับโอเคครับเพลงเดียวนะครับสบายสบายครับบอกเลย เพลงเดียวครับ มาดูว่าคือเพลงอะไรนะครับ Hit Single เลียว ก็ต้องเพลงนี้อยู่แล้ว ซิลลี่บิลลี่ มา
Three, two, one, go!
โอ้ ดีนะไม่ได้คาเมเลียโอ้ได้ดิชิบหาย งามไส้ ยาวๆครับ มอสเดียวสบายครับบอกเลยคลิปนี้สั้นๆเป็นคลิปที่กูลุ้นอะ เพลงมันดังยังวะ โอเค ชิวๆไป โอ้นี่เพลงที่ถูกลืมไหมเนี่ยเอาจริงปะ มอสที่ถูกลืมฮะซิกิบิซิลลี่บิลลี่ โอเคชิวฮะ ปาบปาบ โคตรโชคดีได้เพลงเดียว เพลงชิวอะ ทำไมต้องได้ซิงเกิลซิงเกิลเลียววะ ถ้าได้ FNF หลักเพลงเดียวนี่โหนึกออกเลยโปรไม่โปร easy จบคลิป <laughs> มันก็จะไม่สนุกเปล่าวะ อย่างน้อยอะ hit single ผ่านแล้วหนึ่งหนึ่งคลิป ต้องมาฟังแบบ My Way อีกรอบหนึ่งในรอบหลายเดือน โคตรชิวอะเพลงนี้ไม่ยากอะ อ่าไม่น่าพูดเลยเผลอปล่อย แม่งเอ้ยไม่น่าเลย คอนเทนต์ใหม่แกะกล่อง โอเค เกิดท่อนนี้อีกแล้ว เออท่อนนี้อีกแล้ว ฟังจนเบื่อแล้ว ไม่ ไม่เว ท่อนนี้อีกแล้ว มอสซิลี่บิลลี่คือเป็นมอสที่ไม่มีใครพูดถึงอีกเลยฮะ แบบถูกลืมร้อยเปอร์เซ็นต์อะ ไม่ค่อยมีคนพูดถึงเท่าไหร่ แทบไม่มีคนพูดถึงเลยอะ แม้ว่าจะอัปเดตแล้วก็ไม่มีคนพูดถึง เรียบร้อย สำหรับ ฮิตซิงเกิลเลียวนะฮะ mod แรกเพลงแรก เปิดมาภาคแรกเพลงเดียวโอ้โหสบายเลยกูชิลเลยครับผม ชิลแบบไม่รู้ไม่รู้จะพูดยังไงชิลเลยฮะ โอเค จบไปแล้วฮะสำหรับ อ่าคอนเทนต์นี้นะฮะเดี๋ยวภาคหน้าดูซิว่าจะได้กี่ mod กี่เพลงนะฮะแล้วจะ mod อะไรนะไม่รู้ฮะ ไม่รู้จริงๆนะฮะโอเคเดี๋ยวรอดูกันนะว่าคลิปหน้าจะเป็น กี่เพลงกี่ mod นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ